สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงสำหรับการเปิดตัวแบรนด์ Zontes ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ที่งาน Motor Expo ที่เพิ่งผ่านพ้นไป โดยรถใหม่ทั้งสองรุ่นอย่าง สามหนึ่งศูนย์ อาร์ และ สามหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ นั้นสามารถสร้างยอดจองและการพูดถึงในโลกโซเชียลได้เป็นอย่างดี นอกจากทั้งสองรุ่นที่กล่าวไว้ข้างต้น Zontes ยังมีรถมอเตอร์ไซค์อีกรุ่นที่ใช้โครงสร้างพื้นฐานเดียวกัน แต่มาในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เป็นรถ แอดเวนเจอร์ทัวริง โดยใช้ชื่อรุ่นว่า สามหนึ่งศูนย์ ที Zontes สามหนึ่งศูนย์ ที มากับดีไซน์ภายนอกที่สวยงามตามสไตล์รถ แอดเวนเจอร์ทัวริง ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แนวนอน ชิวหน้าเป็นแบบปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้า บังโคลนหน้าชิ้นบนเป็นแบบปากฉลาม พร้อมช่องแรมแอร์แบบหลอก แฮนเดิลบาร์ทรงสูงติดตั้งการ์ดแฮนด์ ส่วนด้านข้างดูคุ้นตาด้วยถังน้ำมันขนาด สิบห้า ลิตร และแฟริงด้านข้างที่ยกมาจากรุ่น สามหนึ่งศูนย์ อาร์ เปลี่ยนแฟริงอกไก่เป็นแบบวิบาก พร้อมติดตั้ง crash bar ที่ช่วย save ตัวรถจากอุบัติเหตุ เบาะนั่งเป็นแบบตอนยาวยกระดับ ส่วนแฟริงท้ายติดตั้งมือจับที่เป็นชิ้นเดียวกับตะแกรงท้ายสำหรับติดตั้งกล่องสัมภาระ แล้วย้ายไฟเลี้ยวและที่ติดป้ายทะเบียนหลังไปอยู่ที่กันดีด ปิดท้ายด้วยท่อไอเสียแบบปลายคู่ที่ยกมาจากรุ่น สามหนึ่งศูนย์ อาร์ เช่นเดียวกับในส่วนของโครงสร้าง เครื่องยนต์ของ Zontes สามหนึ่งศูนย์ ที ก็ยกมาจากพี่น้องฝาแฝด เป็นแบบหนึ่งสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดจากเดลฟาย ขนาดความจุ สามร้อยสิบสอง ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบสองจุดห้า ต่อ หนึ่ง สามารถสร้างพละกำลังได้สูงสุด สามสิบห้า แรงม้า ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบ นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ เคลมสมรรถนะในส่วนความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราบริโภคน้ำมัน สามสิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของระบบกันสะเทือนนั้นเป็นแบบ upside down ขนาดใหญ่ในด้านหน้า และช็อคอัพเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มที่ยกมาจากพี่น้องฝาแฝด แต่มีการเซตความสูง และระยะยืดยุบให้เหมาะกับรูปแบบรถ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส จาก Bosch ส่วนชุดล้อเป็นแบบอลูมิเนียมลายห้าก้านสีดำ สลับกับไฮไลท์สีเงิน รัดด้วยยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยสิบ ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด และยางหลังขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด Zontes สามหนึ่งศูนย์ ที มีโอกาสสูงอย่างมากครับ ที่จะถูกวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นโมเดลที่สาม ต่อจากรุ่น สามหนึ่งศูนย์ อาร์ และ สามหนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งน่าจะมาในราคาที่ค่อนข้างเป็นมิตร เช่นเดียวกับพี่น้องฝาแฝดทั้งสองรุ่นของมัน ส่วนกำหนดเวลานั้น น่าจะเป็นช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เป็นอย่างช้าที่สุดครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ